คลิปนี้ผมจะพามาดูส่วนหนึ่งของการเรียนสัก คือการฝึกเดินเส้นบนหนังเทียม ขั้นตอนแรกเราจะใช้น้ำยาลอกลายทาลงไปบนหนังเทียมให้ทั่ว จากนั้นเราจะนำแม่พิมพ์มาปั๊มลงไป ข้อเสียของหนังเทียมคือมันจะติดไม่ชัด 100%นะครับทุกคน เสร็จแล้วไปกันต่อครับ คือการเลือกเข็มสักมาใช้ในการฝึกเดินเส้น โดยเราจะใช้เข็ม RL นะครับ อยากได้เส้นเล็กเส้นโตก็เลือกเอาได้ตามใจชอบ โดยทางร้านเราได้จำหน่ายชุดสักนะครับ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมทักมาได้เลยนะ ขั้นตอนนี้คือการตั้งระยะเข็มที่เหมาะสม รวมไปถึงการปรับสโตรกให้เหมาะสมกับงานที่เรากำลังจะสัก จากนั้นนำถ้วยหมึกไปทาวัสลีนปั๊มลงไปเขย่าขวดสีจนมั่นใจแล้วเปิดฝาเท เจ้าหมึกสักเนี่ยเราก็มีจำหน่ายอีกแหละ จากนั้นค่อยๆหยดลงไปให้เต็มฝาแบบนี้ นำวัสลีนมาทาที่หลังมือฝั่งที่เราถือเครื่อง และทาเคลือบลงไปบนพื้นงานที่เรากำลังจะสัก แล้วเริ่มสูดหายใจให้เต็มปอด ลากเส้นให้มีน้ำหนักและความเร็วที่สม่ำเสมอ ทำไปสักพักเราจะเริ่มคุ้นชินกับอุปกรณ์ จากเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่าย โดยช่วงแรกอยากให้ฝึกสักแบบนี้ทุกวันนะครับ ให้เกิดความชำนาญ โดยเริ่มฝึกสักเส้นเลขาคณิตย้อนมาขายของนี่คือโฟมทำความสะอาดรอยสัก ถ้าเป็นผิวจริงมันจะเช็ดออกง่ายมากเลยนะครับทุกคน แต่ถ้าเป็นหนังเทียมเราจะมีตัวช่วยในการเช็ดคราบหนังเทียมแบบนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าเช็ดออกง่ายกว่าใช้โฟม โดยนี่เป็นการสักครั้งแรกของนักเรียนสักท่านนี้นะครับ ใครสนใจเรียนสักก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ